ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เอ่อเป็นเกี่ยวกับเอ่อเว็บบอร์ดของ SMF เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในกรณีถ้าเราสร้างเว็บบอร์ดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีสแปมอยู่ สอง แบบ ก็คือว่ามาสมัครแล้วก็โพสต์นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือสมัครทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ตามปกติเนี่ยเมื่อเวลามี user มาสมัครนะครับ หรือว่ามี member ใหม่มาสมัครเนี่ย โปรแกรมเนี่ยก็จะส่งอีเมลไปที่เรานะครับ วันวันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในกรณีถ้าเราต้องการลบ user ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือว่า user ที่คาดว่าจะเป็นสแปมนะครับ ก็จะมีวิธีทำแบบนี้นะครับ อย่างแรกก็ล็อกอินเป็นแอดมินก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ผู้ดูแลระบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ผู้ดูแลระบบนะครับ ก็เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่ควบคุมสมาชิกนะครับ ดูลบข้อมูลสมาชิกนะครับ ก็จะแสดงรายชื่อนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ คือปกติแล้วเว็บบอร์ดผมเนี่ยไม่ค่อยมี user เข้ามาใช้งานเท่าไหร่ก็จะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มนะครับ เราก็จะสังเกตง่ายๆว่า อันไหนที่ยังไม่มีกระทู้เลยเนี่ยนะครับ หรือว่าสมัครมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ นี่ออนไลน์ล่าสุดวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าสมัครมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการกรองตามไหนนะครับ เนี่ยไอ้พวกอันที่มันไม่มีกระทู้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเป็นพวกนี้นะครับ ก็คลิกๆแล้วก็ลบได้ทีละหลายๆคนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ลบแล้วลบเลยนะครับ ไม่สามารถ แก้กลับมาได้ยกเว้นแต่ว่าเราจะใช้ ตัว Backup Database ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็ลองเลือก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 แล้วก็ลบดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ